สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการลงทุนอย่างมืออาชีพด้วยเครื่องมือของ eFinance นะครับ อันนี้ก็เป็น EP ใหม่มาเจอกันก็เดือนละ 1 ครั้งนะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหมีสาระความรู้ที่ ได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ เรื่อง ใช้ตัวฟีเจอร์ฟังก์ชันของAverage Volume 5 นะครับแล้วก็ดูแนวโน้มจากIndicator หรือเครื่องมือที่เรียกว่า Zigzag นั่นเองนะครับ นะครับ มาถึง EP นี้แน่นอนนะครับ เราก็ยัง ได้รับเกียรตินะครับ
ครับ
ได้รับเกียรติเกสจากeFinance นะครับ ก็อาจารย์นกนั่นเองนะครับ ยังอยู่กับเราในวันนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์นกครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณโอ๊ตสวัสดีนักลงทุนทุกคนนะครับก็อันนี้เป็น EP 2เกี่ยวกับการฟังก์ชันในการตอบโจทย์ของเทรดเดอร์นะครับโอเคสำหรับวันนี้
นะครับ
ครับผม
เรามาเรียนรู้กันเรื่องอะไรดีครับวันนี้
ครับ จาก EP 1ก็คืออย่างที่คุณโอ๊ตได้กล่าวไว้นะครับก็คือแบบการหาหุ้น volume เข้าด้วยcompare
ครับ
average volume 5 นะครับแล้วก็ใช้ zigzag ในการหาแนวโน้มราคาหุ้นทีนี้
อืม
ผมจะมาสอนวันนี้จะเป็นการหาแนวรับแนวต้านนะครับด้วย volume analysis ทีนี้ ตัวฟังก์ชัน volume analysis เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ติด1ใน5เหมือนกับ
อืมครับ
compare average volume 5 เลยก็คือ เราสามารถดูแนวรับแนวต้านได้ใช่ใช่ครับแล้วก็เราสามารถดูต้นทุนนะครับว่าถ้าเราเข้าณ
ค่อนข้างฮอตฮิต อืมครับ
วันนี้เนี่ย เราจะต้นทุนถูกหรือแพงเทียบกับคนส่วนใหญ่ในตลาดครับ
อันนี้น่าสนใจมากแล้วก็จริงๆผมได้รู้มาคือ
ทีนี้ ครับผม
เทรดเดอร์เองในระดับโลกเนี่ยเขาก็จะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันพวกนี้เนาะคอยดูว่าเฮ้ยต้นทุนเฉลี่ยเรา เหมือนได้เปรียบหรือเสียเปรียบคนส่วนใหญ่เขาอะไรประมาณนั้นด้วย
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ โอเค
เรามาดูกัน
อ่ะ
อืม
มาที่หน้าโปรแกรมนะครับเปิดตัว efin Topic Up นะครับทีนี้เดี๋ยวผม
อืม
เปิดหน้าดำๆไว้เริ่มต้นสำหรับคนที่ไม่เคยเปิดเลยนะครับ ตัว Volume Analysis ไปเปิดที่ตรงนี้นะครับ
อืม
Price นะครับแล้วก็ไปที่หัวข้อ Analysis ไปที่ Set แล้วก็เลือกที่ Volume Analysis ครับ ทีนี้
อา
สมมุติว่า
ครับ
ผมอยากจะดูหุ้นอะไรนะครับให้พิมพ์ในช่อง Symbol ตรงนี้นะครับ
อืม
อย่างเช่นผมจะดูหุ้นกัฟ อันนี้ไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะครับอันนี้เป็นกรณีศึกษานะครับผม
อืม
ทีนี้
ครับ
ค่าตั้งต้นของโปรแกรมเนี่ยมันจะเป็น previous 0 day หมายความว่า เป็นปริมาณการซื้อขายนะครับเฉพาะวันนี้เพียงวันเดียว
อืมครับ
อย่างเช่นตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือเราจะเห็นคำว่าวงเล็บ last ตรงนี้นะครับเป็นแท่งสูงๆวงเล็บ last ด้านล่างเนี่ยก็คือราคาล่าสุดของหุ้นกัฟตอนนี้
อืม อาครับ
ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 44 บาทนะครับ ทีนี้เขาก็จะแยกว่า
อืม
volume buy นะครับ volume buy ก็คือสีส้มแท่งสีส้มตรงนี้ นะครับ ปริมาณคนซื้อ แล้วก็สีม่วงก็จะเป็นปริมาณคนขายนะครับ ส่วนสีขาวเนี่ยจะเป็น
อา ครับ
ATO ATC ครับผม เขาก็จะแยก
อืม
ตาม spread ราคา วันนี้ก็จะมีถูกสุดก็คือ 43 นะครับ จุด50 แพงที่สุดคือ 44.25 แสดงว่าตอนนี้ถ้าเราซื้อที่ราคาล่าสุด
อืม
44 บาทเนี่ย เราจะได้เปรียบคนที่อยู่ ราคาแพงที่สุดที่ 44.25 อันนี้คือการดูเบื้องต้น แสดงว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่ ที่เทรดกันวันนี้ครับ ต้นทุนของเขาอยู่ที่ 44.00 บาท แบบนี้นะครับ
อาใช่โอ้โฮเห็นแท่งเบ้อเริ่มเลยอืมครับ
ทีนี้ ใช่ใช่ก็คือต้นทุนของส่วนใหญ่เนี่ยกองอยู่ตรงนี้แหละ ทีนี้
อืมใช่
ถ้าเป็น user broker ครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้สูงสุดก็คือ 90 วัน เราใส่ previous 90 วัน กด go แบบนี้ปั๊บ มันจะมีแท่งเรียงใช่ไหมครับ เป็น spread ราคาในรอบ
อืม
90 วัน
ครับ
ทีนี้
อืม
สิ่งที่เราจะต้องสังเกตก็คือเราจะหาแนวต้านที่มีนัยสำคัญ สิ่งแรกที่เราต้องมองหาคือ ราคา last ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ last มันขยับพอดีตลาดเปิดอยู่ ตอนนี้ราคา last อยู่ที่ 43.75 นะครับ
อา
แนวต้านคือแท่งที่อยู่ด้านขวามือ แท่งที่สูงที่สุดด้านขวามือนะครับ เทียบกับราคาล่าสุด
อืม
ตอนนี้ที่เราเห็นแท่งสูงที่สุดก็คือ 45 บาท
อาอันนี้ก็จะถือเป็นแนวต้านแรกอา
แสดงว่า
ครับ
ใช่ครับก็เป็นแนวต้านแรกที่ในรอบ90
อืม
วันที่เราจะเจอ
อืม
ทีนี้
ครับ
ตรงข้ามกัน ถ้าสมมติว่าเราจะดูแนวรับนะครับ ก็คือ แท่งที่สูงที่สุดด้านซ้ายมือของราคา last
อืม
ตอนนี้อยู่ที่ 43.50 บาท
อืมครับ
แบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถดูแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญได้ ได้ง่ายๆเลย คือเราไม่ต้องมโนว่า
อืม
ราคาเท่าไหร่นะ ที่เป็นแนวรับแนวต้าน เราสามารถเช็คได้ด้วยตัวเราเอง ลักษณะนี้นั่นเองนะครับ
อันนี้ เสริมอาจารย์นกคือมันเป็นด้วยหลักการ
ครับ
ราคาต้นทุนของ เรา assume ว่าคนส่วนใหญ่แล้วกันหรือตามข้อมูลที่มันโชว์มาเนี่ยอย่างวันที่
ครับ
มี ตรงช่วงราคาที่มันมี volume เยอะๆเนี่ยนั่นมันแปลว่า
ครับ
มันมีการซื้อขายเยอะต้นทุนคนส่วนใหญ่
ใช่ครับ
ในช่วง range ของ ช่วงวันนั้นๆเนี่ย มันก็จะกองอยู่ที่ราคานั้นแหละนั้นเราก็ assume ว่าเวลามันถ้าราคามันปรับขึ้นไปไปชนไอ้ช่วงคนที่โอ้โฮซื้อขายกันเยอะๆหรือต้นทุนคนส่วนใหญ่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแนวต้านสำคัญได้นะครับในทางกลับกันแนวรับก็เหมือนกัน
ครับ
ก็มี คนซื้อขายกันเป็นส่วนใหญ่ก็อาจจะมีแนวรับตรงนั้นเนี่ย เป็น แนวรับสำคัญก็ได้อันนี้คือเป็น เชิงหลักการและทฤษฎีแล้วกันนะครับอืม
ใช่ใช่ครับครับผม
ครับ
ต้องแล้วครับทีนี้ ลองกลับมาดูเอกสารนะครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเอาแนวรับแนวต้านที่ได้จาก Volume Analysis มาวางบนกราฟเทคนิคนะครับ
โอ้ทำได้ด้วยใช่ไหมครับ
เราก็เปิดเทียบกัน ใช่ครับสมมติว่าผมย่อกราฟไปครึ่งหนึ่ง
อืม
จากนั้นผมเปิดกราฟขึ้นมานะครับ แล้วเลื่อนไปทางขวามือนิดนึงนะครับ ให้เราเปิดเทียบกันทีนี้ สมมติว่าผมพิมพ์ว่ากราฟนะ ดูกราฟปุ๊บ
อืม
แล้วลองเทียบกันซ้ายขวานะครับทีนี้ บางคนอยากจะ save เป็น template เปรียบเทียบกันนะครับก็คือให้เราคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วเลือกที่ลิงก์หนึ่ง ทีนี้พอเราเปลี่ยน symbol คือเปลี่ยนหุ้นตรงเนี้ย ที่ Volume Analysis ก็จะลิงก์มาที่ ตัวอันนี้ด้วยนะครับ
อ๋อไม่ต้องมาพิมพ์เปลี่ยน2ครั้ง
ตัวกราฟด้วย ใช่
พิมพ์แค่ครั้งเดียวปุ๊บมันลิงก์ให้เลยครับอืม
ใช่ก็จะสะดวกขึ้นทีนี้ ล่าสุดที่เราดูไว้ก็คือแนวต้านของกราฟเนี่ยอยู่ที่ 45 บาทนะครับ
อืม
สมมุติว่าผมจะตีแนวต้านผมก็ไปที่ horizontal line ตรงนี้นะครับ45 บาทอยู่ประมาณตรงนี้ ปุ๊บ ถ้าผมตีไม่แม่นก็สามารถกด
อืม
property ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ 45.00 แบบนี้ได้เลย แบบนี้นะครับ
อา ครับ
ทีนี้ แนวรับของเราตอนนี้อยู่ที่ 43.50 บาท แล้วก็ตี เส้นหนึ่งนะครับ
อืม
43.50 บาทนะครับตีปุ๊บ สมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะ43.50 นะครับเปลี่ยนเป็นสีเหลืองด้วย แล้วก็จะได้กรอบของราคามาแล้วว่าโซนตอนนี้กราฟอ่ะ
อืม
ถ้าเราดู Volume Analysis ในรอบ 90 วันครับ
ครับ
แนวรับของเราเนี่ยอยู่ที่ 43.50 บาท นะแนวต้านของเราอยู่ที่ 45 บาทก็จะเป็นกรอบโซนของราคาของกราฟที่สามารถ ทำกำไรได้ครับ ทีนี้
ก็ไปวางกลยุทธ์กันต่อได้นั่นเองนะครับ
ใช่
แล้วก็
ใช่ครับ
เสริมอาจารย์นกเนี่ยคือ เครื่องมือหรือตัวแพลตฟอร์มของทาง eFinance สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยคือมันสามารถ ดีไซน์ได้เอง Customize ได้เองอย่างเช่นเนี่ยอาจารย์นกทำให้ดูว่าเราเอาตัว
ครับ
Volume Analysis มาเปิดขึ้นมาเสร็จเนี่ยเราย่อหน้าจอแล้วก็ add เพิ่มเข้าไปไอ้ตัว Technical Chart เข้าไปได้ด้วย
ครับ
หรือจริงๆเนี่ยอย่าง EP ที่แล้วเรื่องของaverage volume 5 พวกนั้นน่ะก็สามารถ add on เพิ่มเข้ามาได้หมายถึงว่าเราจะใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันไหนเนี่ยเราสามารถ
ครับ
add เข้ามา customize เป็นในรูปแบบของเราเองจริงๆที่เราต้องการจะใช้ได้เลยโอ้โฮอันนี้แบบแล้วเสร็จแล้วมันสามารถเซฟได้ด้วยใช่ไหมครับอา
ครับ อ่า ใช่ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆอืม
อย่างสมมติครับ ครับถ้าสมมติว่าอยากจะ
ครับ
save เนี่ยเราก็สามารถคลิกขวาที่ตรง blank ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดเลือก save as สมมติว่าเราอยากตั้งชื่ออย่างเช่น
อืม
volume นะครับบวกกราฟอย่างเงี้ย แล้วกดโอเคได้เลยปั๊บ
คือก็ตามชื่อที่เราต้องการ
มันก็จะ save เป็น template ให้เรา
อืม
ใช่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
volume บวกกราฟถ้าเราไปที่ template นะครับ
อืม
แล้วเราไปที่เลือกที่ customize เนี่ยเราก็สามารถกด search ได้เลยนะครับอย่างเช่น volume กับกราฟ
อืม
volume บวกกราฟตรงนี้ พอดีผมเปิดเวอร์ชันเก่า <laughs> ขออภัยด้วยครับพอดีผมเปิดเวอร์ชันเก่านะครับ
อืม
ทีนี้ ถัดมานะครับ เราสามารถ ประยุกต์ใช้ ทฤษฎีของ ก็เรียก risk reward ratio หรือว่าเรียกกันว่า RR นะครับ
อืม
RR เนี่ยก็คือเหมือนกับเราจะเทียบว่าส่วนที่เราได้กำไร กับเทียบกับขาดทุน เราคุ้มค่าที่จะเข้าซื้อหรือไม่นะครับ
อืม ครับ
ทีนี้
อืม
วิธีการดู reward นะครับก็คือส่วนที่เราจะได้กำไร เราก็ใช้ตัวแนวต้านเป็นตัวตั้งคือ 45 บาทนะครับ ลบด้วยราคาล่าสุดก็คือ
อืมครับ
43.75 สมมติว่าผมเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมา ผมต้องการคำนวณว่าถ้าผมจะได้กำไรเนี่ยผมจะได้ทั้งหมดกี่ช่องนะครับ ผมก็เอา 45 นะครับลบด้วย ราคาล่าสุดตอนนี้มันเป็น 44 สมมติว่าเป็น 44 นะครับ ก็คือได้ 1ถ้าผมชนะผมจะได้
ครับ
1 นะครับ ทีนี้ถ้าผมแพ้
อืม
เปิดเครื่องคิดเลขอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าผมแพ้ก็คือเอา ราคาล่าสุดตั้งนะครับ ลบด้วยแนวรับที่ผมจะรับก็คือ 43.50
อืม อาก็50 ตังค์อืม
ทีนี้ ผม ใช่คือถ้าผมชนะเนี่ยผมได้1
อืม
บาท แต่ถ้าผมแพ้
อืม
ผมได้ 0.5 แสดงว่าตอนเนี้ยถ้าผมเข้า
โอ้อย่างนี้คุ้มเลยอืม
ที่ราคานี้ ใช่ก็คือแบบอย่างน้อยก็2
ครับ
ต่อ 1 2 ต่อ 1ก็คือคุ้มค่าที่จะเข้า แบบนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็คือคีย์สำคัญคืออย่างน้อยอ่ะเวลาเราเข้าซื้อหุ้นหนึ่งตัวครับ
อืม
อย่างน้อยเราควรจะได้ reward ไม่ต่ำกว่า 1.5 ถ้าเราชนะเราได้ 1.5แต่ถ้าเราแพ้เราแพ้แค่1
อืม
อ่า ถ้า win rate คือแบบโอกาสที่เราซื้อหุ้นถูกตัวครับ
อา อันนี้
ใช่
ครับโอ้โฮอันนี้
ถ้าเราซื้อ ตัวก็คุ้มเลยใช่
อืม เรียกได้ว่าเป็น เขาเรียกว่า principle หรือเป็นหลักการแก่นแท้ของการลงทุนเลยเรื่องของ
ครับ
RR หรือ Risk Reward Ratio นะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าไป
ครับ
study ดู ไม่ว่าจะเทรดเดอร์ระดับโลกเองก็ตามหรือในเมืองไทยเองก็ตามเนี่ยเขาจะโฟกัสเรื่องนี้เป็นหลักเลยว่า การเข้าซื้อแต่ละครั้งเนี่ย Risk Reward มันต้อง คุ้มค่าผลตอบแทนกับความเสี่ยงจริงๆนะครับอย่างบางคนเนี่ยเขากำหนดไว้เลยว่า เขาขอเป็น3ต่อ1เลย ถ้าไม่ได้3ต่อ1เนี่ย อันนี้เขาเลือกที่จะ อยู่เฉยๆดีกว่า เพราะเวลาได้อะคือทฤษฎีมันง่ายๆเลยคือได้ต้องได้ให้คุ้มกับเสีย นะครับคือได้ต้องได้ให้เยอะ เสียต้องเสียให้น้อย อาอันเนี้ยเป็นหลักการที่
ครับ
ทำให้การลงทุนในระยะยาวเนี่ยเราอยู่รอดได้เราได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ากับการลงทุนได้นะครับเอออันเนี้ยน่าศึกษาเยอะๆมากๆเลย
ใช่ <chuckles>
นะครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
อืม ครับ
ก็
อืม
ลองกลับมาที่สไลด์นะครับก็คือ Risk Reward ที่เราควรจะได้อย่างน้อยก็คือ2ต่อ1แต่อย่างน้อยคือ
อืม
ไม่ต่ำกว่า 1.5 อันนี้ก็คือตามที่คุณโอ๊ต
อืม
แนะนำเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้
อืม
เรามีฟังก์ชันอย่างหนึ่งในการแบบ กำหนดการซื้อขายบนกราฟเทคนิคเขาเรียกว่า trend line นะครับ trend line เนี่ยก็คือเป็นการวางกลยุทธ์ในการซื้อขายบนกราฟเทคนิคจะเป็นเส้นแนวนอน
อาครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูที่หน้ากราฟจริงนะครับ
อืม อาดูของจริงกัน
สมมติว่าผมจะซื้อครับ ผมว่าผมจะซื้อหุ้น SCG นะครับ ผมพิมพ์ SCG สังเกตว่ากราฟมันลิงก์กันแล้วนะครับ ทีนี้
อืม
ถ้าผมบอกว่าผมจะเข้าซื้อหุ้น SCG ตอนนี้ราคาล่าสุดเดี๋ยวผมขออนุญาต ขยายกราฟนิดนึงนะตัว VA นิดนึง ราคาล่าสุดของ SCG เนี่ยอยู่ที่259 บาทนะครับ
อืม
แนวต้านที่มีนัยสำคัญ ก็คือ นี่ครับที่แท่งที่สูงที่สุดก็คือ267
ครับ
267ทีนี้ เราก็วางแนวต้านไว้โดยที่เราใช้ตัว trend line นะครับก็คือการซื้อขายบนกราฟเทคนิค ทีนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต login ก่อนนะครับผมลืม login สักครู่นะครับ
อืมครับ ความหมายคือเราสามารถเทรด
แบบ
on chart
ครับ
ได้เลยอย่างงี้นะครับก็จะเพิ่มความสนุกสำหรับ
ใช่ใช่
สาย Technical หน่อย นะครับคือดูกราฟไปปุ๊บอยู่หน้ากราฟเนี่ยเราสามารถ
อ่า
execution หรือส่งออร์เดอร์ได้เลยครับอืม
ใช่ครับอ่ะพอดีผมเคยสร้างเอาไว้เดี๋ยวผมขอลบออกก่อนนะครับ
อานะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปอันเนี้ยผมว่าโอ้โฮเป็นประโยชน์มากๆอันนี้ประยุกต์ใช้ทั้ง
ครับ
เรื่องของ Volume Analysis แล้วก็มาเทรด on chart แล้วก็รวมถึง มาคำนึงถึงหลักการหรือทฤษฎี Risk Reward Ratio ด้วย วันนี้ก็
ครับผมอ่ะ
ได้ประโยชน์แน่ๆอืม
ครับผมทีนี้อ่ะสมมติว่าผมต้องการที่จะกำหนดแนวต้านของ SCC ขึ้นมาบนกราฟเทคนิคนะครับ
ครับ
ผมไปที่ buy ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกที่ trade line จากนั้น ผมเลือกจุดที่ผมจะทำการแบบ หาจุดแนวต้านที่เราจะขายหุ้นออกนะครับ คือ ที่เราดู Volume Analysis ไว้ก็คือ 267เราก็คลิกไปบนกราฟเทคนิคครับ
อืม
จากนั้นเราไปที่หัวข้อ sell ก็คือขาย เราบอกว่าเราจะทำการขายหุ้น SCC ออกเมื่อราคาเนี่ยมากกว่า 267
อืมครับ
สมมติว่าตอนนี้ผมมีหุ้น SCC อยู่ 1,000 นะครับ ผม
อืม
ขายออกหมดเลย สมมตินะครับ ผมขายออกหมดเลย ผมใส่ PIN code กด sell ปั๊บ จะปรากฏตัว sell order ที่ราคา 267 ถ้าสมมติว่าราคาหุ้นมีการพุ่งขึ้นมากกว่า
อืม
267 มันจะขึ้นหน้าต่าง pop up ให้เราทำการกดยืนยันเพื่อขายหุ้นออก
ครับ
แบบ นี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ auto trade นะครับ มันจะเป็นการเหมือน
อืม
ช่วยในการแบบเหมือนวางกลยุทธ์ไว้ล่วงหน้า เราจะต้องกดยืนยัน เพื่อส่งคำสั่ง
อืม
แต่ถ้าเราไม่ส่งคำสั่งเกิน
อืม
15 วินาทีที่มันขึ้น pop up ครับ มันจะถูกยกเลิกไป มันจะเป็นเส้นสีเหลือง สมมติว่าผมคลิกขวาอย่างนี้ปุ๊บ
อืม
enable trade disable แบบเนี้ย มันจะเป็นเส้นสีเหลืองๆ ก็คือมันไม่ได้ทำงาน
ครับ
ทีนี้ ตรงกันข้าม ถ้าสมมติว่าผมจะ วางแนวรับนะครับ SCC ราคาล่าสุดอยู่ที่ 258 นะครับ แนวรับของ SCC ที่แท่งที่สูงที่สุดด้านซ้ายมือก็คือ 257
อืม
257 นะครับ สมมติผมก็วางไปนะครับ ไปที่ตัว B ตรงนี้ครับ 257 ก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ไปที่ sell นะครับ น้อยกว่า 257 ตรงนี้บวกได้นะครับ ก็สมมติว่าผมใส่ 10,000ขออภัยครับ1,000ก็กด sell ไปปั๊บ มันก็จะมีเส้นด้านล่าง เป็นเส้นแนวรับที่ผม ขีดไว้ว่าถ้าราคาต่ำกว่า 257 ให้ทำการขายหุ้นออก
อืม
ก็จะเป็นกรอบราคาเหมือนกับที่ผม กำหนดแนวรับแนวต้านเอาไว้ ซึ่งข้อดีของ trend line อย่างหนึ่งก็คือมันจะอยู่ของเราอยู่กับเราตลอดครับ
อืม
มันจะอยู่กับเราตลอดมันไม่เหมือนแบบตัวที่เราตีเส้นไว้ถ้าสมมุติว่าบางทีถ้าเราไม่ได้
อืม
save กราฟเอาไว้อะเส้นมันจะหายครับแล้วเราจะ
อืม
จำไม่ได้ว่าเราตีตัว แนวรับแนวต้านด้วย Volume Analysis ไว้ตรงไหน ลักษณะนี้นะ
ครับ
ก็จะช่วยใช่
อืม
ครับผม
อาโอเคแต่อันนี้อาจจะต้อง
แล้วก็สมมุติว่า ครับ
สำหรับตัวออร์เดอร์ใน Trade Line เนี่ย
ครับ
ความหมายก็คืออาจจะต้องเฝ้าไว้ด้วยเนาะเพราะเวลามัน alert หรือมี pop up มาเนี่ยในการส่งคำสั่งขั้นตอนสุดท้ายจริงๆคือเราต้องมากด
ใช่
confirm ด้วย ไม่ได้เป็น Auto Trade อย่างที่อาจารย์นกบอกนะครับ
ใช่
อืม
ใช่ครับใช่ครับ แต่ถ้าแบบอยากได้ auto trade ก็คือมันจะมีบาร์ด้านล่างนะครับก็อย่างของกรุงศรีก็สามารถใช้ได้นะครับเป็น ตัว View More นะครับแล้วก็เป็น
อืม
Auto Trade จะเป็น Type 1ก็คือสามารถตั้ง Auto Trade ได้เลยก็จะเป็นเนื้อหาของ EP ถัดไปนะครับตั้ง Auto Trade ผ่าน Stock Pick Up ได้แต่ว่ามันจะมีแค่ประเภทที่1เท่านั้นนะครับ
อา
ก็จะสะดวกในการแบบ
อาอืม
ส่งคำสั่งได้
อืม
นั่นเองผ่าน Stock Pick Up
ครับ
ครับผม
เออยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกัน EP ถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่อง Auto Trade แน่นอน
ได้ครับ
นะครับอืม
ได้ครับก็สำหรับเนื้อหาก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ
อา
การใช้ตัว Volume Analysis คู่กับการคำนวณ
อืม
RR นะครับ ครับผม
ครับโอ้โฮต้องบอกว่า มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแน่นอนนะครับก็เราเรียนรู้ทั้งเนี่ยครับเรื่องของ Volume Analysis จริงๆก็อย่างที่ผมแชร์ให้ฟังเลยว่าโอ้โฮทั้งนักลงทุนเองหรือเป็น เทรดเดอร์เองก็ตามก็ใช้กันเยอะนะครับในส่วนของ Volume Analysis แล้วก็รวมถึงเนี่ยมาตั้ง Order on chart ได้เลยแล้วก็ อาจารย์นกที่แชร์มาอันเนี้ยทฤษฎีอันนี้ ต้อง กลับไปศึกษาเยอะๆมากๆเลยเรื่อง Risk Reward Ratio อันนี้สำคัญมากจะทำให้การตัดสินใจในการลงทุนเราเนี่ยเขาเรียกว่าคุ้มค่ากับความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คงเป็น
ครับผม
เนื้อหาสาระของเราใน EP นี้ยังไง EP หน้าก็มาติดตามกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์นกมากๆนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยกดติดตามให้กับทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีของเรารวมถึงทาง
ครับ
eFinance ด้วยนะครับก็ยังไงเช่นเดิมวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสุดท้ายขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับเราสองคนลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ